สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ที่นี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าบิลค่าไฟนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบิลค่าไฟทั้งสองหลังนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหลังแรกนะครับ หลังแรกก็ จะใช้อยู่ ศูนย์หน่วยนะครับ ก็จะเสียค่าบำรุงรักษาอยู่ ยี่สิบหก บาท อ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลังที่สองนะครับ หลังที่สองก็จะใช้อยู่ศูนย์หน่วยเหมือนกัน ก็เสียค่าบำรุง ยี่สิบหก บาทอ่า ที่เสีย ยี่สิบหก บาท เพราะว่า จะเป็นหม้อ ไม่ใช่ ห้า แอมป์นะครับ ก็คือจะเป็น น่าจะ สามสิบทับร้อยอะครับ ถึงได้มีค่าบำรุงรักษาหม้อเดือนละ ยี่สิบหก บาท ถึงเราจะใช้ไฟศูนย์หน่วยก็ตาม ที่นี่ก็จะใช้ระบบ โซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นระบบ Off-Grid Hybrid นะครับ อ่า ตัวเครื่องตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะสามารถทำ Off-Grid Off-Grid Hybrid หรือว่าทำเป็น On-Grid ก็ได้ อ่า ของ Max Sky ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะทำได้แค่ Off-Grid ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็น Hybrid ด้วย อ่า ก็จะเป็นเครื่องละสี่ string เครื่องละสอง string นะครับ สอง string มากันทั้งหมดสี่เส้น ตัวนี้ก็สอง string นะครับ สี่เส้นเหมือนกัน อ่า แล้วสองตัวนี้ก็จะมาขนานกันช่วยกันชาร์จแบตนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่นี่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามลูก อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีลูกที่หนึ่ง สอง สาม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นลูกละสองร้อยแปดสิบแอมป์นะครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ก็จะมีชุดที่หนึ่งก็คืออินเวอร์เตอร์เครื่องที่หนึ่ง อันนี้ชุดที่สองก็อินเวอร์เตอร์เครื่องที่สองนะครับ ก็จะแยกจ่ายทั้งหมดสองหลังครับ อันนี้ก็จะเป็น หลังที่สองนะครับ และส่วนนี้จะเป็นหลังที่หนึ่งอ่า สำหรับหลังนี้นะครับ ก็จะใช้ไฟไปทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้า หน่วยนะครับสำหรับเดือนสิงหานี้ อ่า และส่วนอีกหลังหนึ่งก็จะใช้ไฟอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าหน่วยครับ เดี๋ยวก็จะ ขึ้นรูปให้ดูคู่กันนะครับ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับ ที่ออกมาจาก ชิโน timer นะครับ แต่ละหลังก็จะมาควบคุมผ่านเบรกเกอร์ก่อนที่จะจ่ายเข้าบ้านนะครับ ก็จะมีหลังที่หนึ่งแล้วก็หลังที่สองอ่ะก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวเครื่องทั้งสองตัวครับ ก็จะรุมกันชาร์จแบตนะครับ เข้าที่ busbar อ่า busbar ทองแดงก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ใส่กล่องไว้กันพวกจิ้งจก แล้วก็สัตว์ต่างๆ ที่จะทำให้เกิดการช็อตได้ อ่า ส่วนที่นี่ก็จะเป็นระบบ off-grid ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูแผงโซลาร์เซลล์ข้างนอกครับ อ่าครับ อันนี้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า แผง อ่า ก็จะมีแถวบนนะครับ แถวบนก็จะประมาณ สิบสอง แผง สิบสอง แผงก็จะ เอาเข้าเครื่องหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ ทำเป็นสอง string string ละหกแผงนะครับ เข้าเครื่อง อ่า และส่วนข้างล่าง ข้างล่างก็จะ เข้าเครื่องทั้งหมด string แรก ห้า แผง string ที่สอง แปด แผงนะครับ เพราะว่าที่แบ่งไม่เท่ากัน เพราะว่า string แรกอ่ะ เป็นวัตต์แค่ สามร้อยสี่สิบ จำนวน ห้า แผง string ที่สอง ก็จะเป็นวัตต์ สี่ร้อย วัตต์จำนวน แปด แผง อนุกรมกันนะครับ ก็เข้าเครื่องทั้งหมด สอง string นะครับ อ่าครับ ก็ระบบที่นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการใช้โซลาร์เซลล์ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะมีแค่การไฟฟ้านะครับ นี่ก็คือการไฟฟ้าของการไฟฟ้าที่ต่อ standby ไว้ ในยามที่โซลาร์เซลล์ไฟดับหรือว่าอะไร ก็จะมีเบรกเกอร์หลังเต่าที่บ้านนะครับ แต่ละหลังเอาไว้สับเข้าการไฟฟ้าได้ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับระบบโซลาร์เซลล์บ้านของผมที่จ่ายให้ไฟทั้งสองหลัง รวมๆกันแล้วเดือนนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ เก้าร้อย เกือบเกือบ หนึ่งพัน วัตต์ครับ เก้าร้อย ปลายๆประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนี้จะเป็นจอสัมผัสก็ค่อนข้างใช้งานดีเลยครับ ก็ใครที่กำลังจะคิดจะติดตั้งนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ยี่ห้อนี้ ก็คือค่อนข้างโอเคเลยในการทำงานค่อนข้างเสถียร ขณะนี้เวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็ยังผลิตมาได้อยู่ประมาณ สองร้อย กว่าวัตต์ และส่วนเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ แผงทั้งหมด สิบสอง แผง ขณะนี้อ๋อก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ วัตต์นะครับ เพราะว่าโหลดในบ้านไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับโซลาร์เซลล์บ้านสวนระบบง่ายๆทำด้วยตัวเองก็จะออกมาแนวรกๆหน่อยอ่ะ ก็สำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นหรือว่าอยากจะทำโซลาร์เซลล์ก็ ติดปัญหาตรงไหนก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับ ก็คอมเมนต์หรือว่าทักมาสอบถามกันได้ ผมก็เป็นช่าง บ้านๆก็ทดลองทำไปทำมาทำผิดทำถูกไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถติดตั้งระบบเองได้ ก็ห้องนี้ก็จะระบายอากาศด้วยพัดลมดูดอากาศนะครับ ควบคุมด้วย Chino Timer สั่งเปิดปิดตามเวลาในโทรศัพท์นะครับ เอ้ยควบคุมด้วย Sonoff อ่าขอโทษช่วงนี้รวนไปหน่อย แต่ถ้าเป็นกลางวันแดดดีๆก็จะควบคุมด้วยแอร์ครับ แอร์ก็จะทำการให้ความเย็นกับห้องนี้ ห้องก็จะไม่ใหญ่มากครับ ก็คือก่อขึ้นมาเองฉาบเองก็จะไม่ค่อยสวยก็ทาสีให้พอดูได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบโซลาร์เซลล์ของผม ก็ใช้งานมา เครื่องนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนอ่ะ เครื่องนี้ก็ประมาณปีกับอีก สี่ห้า เดือนแล้ว ก็ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ติดตั้งเองใช้งานเองก็ประมาณนี้ครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ สำหรับใครที่อยากจะติดตั้ง หรือทำอะไรเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ถ้า จะสอบถามผมเพิ่มเติมก็สอบถามได้ครับ ผมก็จะแนะนำเท่าที่ผม มีความรู้นะครับ ถ้าอันไหนผมตอบไม่ได้หรือทำคลิปอัดไปผิดพลาดก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆครับที่ช่วยกันแนะนำนะครับ บางสิ่งบางอย่างผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็สามารถแนะนำกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ก็ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ